นอนอแนนด้วย
พวกเราก็มา
ใคร
เรานอนเน่าไง
นอ
เอาเธอก็ดูเอานะว่า
ครับครับ
รักหรือไม่รัก
ครับ
ขนาดบ้านบารมีมีงานผมมาทีมเพชรวิเชียรนะดูดิ
ขอบคุณมากครับ
โอ้โห
ครับ
โอ้ ได้ใจ
ถ้าเปรียบเสมือนครอบครัวเดียวกันอยู่แล้วก็
โอ้โหแล้ว
ครับ
ร่วมแรงร่วมใจกันไปครับ
แต่งเมื่อไหร่อ่ะ
แต่งแต่งหน้าเหรอ
แต่งรถแต่งรถเมื่อไหร่
อ๋อ
มึงอย่า
พี่มีเป็นตำแหน่งถึงหลวงวีรยุทธ์ เจ้าไม่ต้องกลัวนะว่าอนาคตหรือว่าภายภาคหน้า
ท้องแล้ว
ครับ
ทั้งลูกและก็ทั้งเจ้า
คงไหวที่เลย
แต่ต้องอยู่อย่างสุขสบายอย่างแน่นอน พี่ต้องทำทุกวิถีทาง ให้ลูกและเมียอยู่อย่างสุขสบายที่สุด
นับว่าฟองจันทร์ยังโชคดี ที่มีพี่เป็นผู้นำครอบครัว และเป็นผู้ชายที่ดี ฉันเชื่อมั่น และเชื่อใจในตัวพี่มาเสมอ ถึงแม้เมื่อวันนั้น ฟองจันทร์คนนี้ ก้าวออกจากบ้านมา ทิ้งแม่ แต่สักวันหนึ่ง พี่ยุทธ ฉันไม่อยากให้พี่ คิดมากเรื่องแม่ เรามีโอกาส ชาตินี้เราสองคนยังไม่ตายซะก่อน จะกลับไปขอโทษกราบเท้าแม่ พร้อมๆกันนะพี่นะ
เจ้าอย่าหวั่นใจไปเลย ยังไงแม่ ก็คือแม่ พี่ต้องให้ความสำคัญและความถูกต้องอยู่เสมอแต่วันนี้เจ้าอยู่บ้านให้ดีนะดูแลลูกที่อยู่ในท้อง
โอ้โห
โอ้โห
ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองให้ดี
คุยเรื่องแม่ไปหาพ่อของลูก
เฮ้ย
ด้วยคำสั่งของพระองค์ท่านแสงมณีสั่งให้พี่ออกหลวงวีรยุทธ์ไปขึ้นเฝ้าบัดนี้เจ้าดูแลตัวเองให้ดีแล้วพี่จะรีบกลับมา
พี่รีบกลับมานะจ๊ะ
ออกหลวงไม่ต้องห่วงด้านนี้
พี่ยศไม่
เมื่อออกหลวงก้าวขาลงบันไดบ้าน
เกิดอะไรขึ้น
แต่ฟองจันเมียรัก
อะไร
เป็นอะไร
กับกลีบวายเพราะอะไรติดตามชมไม่ดีครับ
เกิดอะไรขึ้นฟองจันทร์
ฟองจันทร์ทุบอกตกใจ เมื่อเห็นผัวเดินหาย ห่วงหา
เกิดอะไรขึ้นใจเย็นๆพี่อยู่นี่
ใครมา
ให้หวั่นไหว ใจ ผวา กลัวผัว จะลา ไกล รัง เห็นเงาผัว ของผัวมาหาย หรือมีเรื่องร้าย บอกลา
ฟองจันทร์เป็นอะไร
เห็น
หยุด
ใจเย็นนะพี่ยังอยู่ตรงนี้ ยามผัวจางเกิดลางสังหรณ์
ฉันใจไม่ดีเลย
เมื่อตอนผัวก่อนจากไกล โอ้แม่มิงมิด หยุดคิดได้ไหม สิ่งที่คิดไว้ อ้างว้าง หัวหน้าครอบครัว เงาหัวมาขาดเมียคง ตาฝาด ฟ้าฟ้า
พี่ยุทธ
เสมือนรางร้ายครับท่านผู้ชม เมื่อออกหลวงจะลงจากกระไดบ้าน
ฟองจันทร์ทำใจให้ดีนะ พี่ยึดถือในความดีอยู่เสมอ พี่ออกหลวงวีรยุทธ์คนนี้เป็นคนดี สิ่งพยานอันตรายบนโลกใบนี้ไม่สามารถทำลายพี่ได้เชื่อใจพี่อยู่บ้านดูแลลูกให้ดีนี่
ครับ
น้าแหและน้าเหี่ยว
ครับผม
ครับ
เดี๋ยววันนี้ฉันจะไปขึ้นเฝ้าพระองค์ท่าน นะไม่ต้องไป
ครับ
ฝากดูแลฟองจันทร์ด้วย
ครับผม
รออยู่ที่นี่แล้วพี่จะรีบกลับ
ได้
พี่ต้องรีบกลับมานะ
มา
ไปเถอะ
โชคดี
พี่ยุทธ